Gadget!
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ยุยงส่งเสริมให้เล่นการพนัน เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะครับ หรือไม่ก็ไปเรียกแม่มาดูด้วย สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พบกับผมเฮียก้าวเช่นเคยนะเพื่อนนะ วันนี้จะพาเข้าไปเล่นที่เกม ค็อกเทลไนท์นะ เดี๋ยวไปซื้อฟรีเกมไม้ละ 3,000 บาท bet 40 นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้พกทุนมาที่ 12,000 บาทนะครับผม โอ้โห ได้ 6 ตัวนะครับเพื่อนๆครับ scatter นะ 13 รอบหมุนนะครับ ไปรับชมเลยวายมาแถว2แถว3จัดไปครับ 720 บาทนะครับ ชุดแรกนะ ทุนเป็น740 นะครับผมเหลืออีก12 รอบนะครับ มาวายมาแถว2แถว3ถ้วยค็อกเทลเข้าจัดไปดอกนี้ 504 บาท คำเตือนนะครับ คลิปนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กนะควรมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำด้วยนะครับ จัดทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ส่งเสริม ให้เล่นการพนันนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ ดูเฉยๆนะ ไม่ต้องเล่นนั้นเพื่อน เดี๋ยวเจ็บตัวนะครับ ชมเพื่อเป็นความบันเทิงเฉยๆนะครับ มา 10 มาดอกนี้วายมาแถว2แถว3ต่อนะครับ เจกับแก้วนะ จัดไป 924 บาท โอ้โห เอาดิครับ รู้เรื่องนะเพื่อนนะ วัยรุ่นหน้าสั่นกันเลยดอกนี้ มา A ครับผมสวย ต่อเปล่า สวยแก้วเข้ามาต่อครับวายมาแถว3แต่ไม่ลงต่อนะครับ จัดไป 64 บาทเหลืออีก3รอบ ซื้อฟรีเกมไม้ละ 3,000 บาทนะครับ เข้ามาซื้อให้รับชมเลยนะ ว่าจะเป็นยังไงนะ เข้ามากด ซื้อในเวลา 6 โมงเย็นนี้นะครับ มาดูยอดรวมนะครับ 2,268 บาทนะครับ เดี๋ยวซื้ออีกนะเพื่อนนะ bet เดิมเลย โอ้โห ไม่ลง 6 ตัวเลยนะ bet เดิมเลยนะครับ bet 40 ไม้ละ 3,000 นะ มาเหลืออีก 11 รอบ จัดไปครับ สวยแก้วมาดอกนี้ 12 บาท โอ้โห ไม่ต่อนะ จัดไปครับ ยอดรวม236 บาทครับ มาแถว 2 แถว 3 ต่อนะครับผม มาแถว 4 อีก โอ้โห 10 กับ A ดอกนี้รู้เรื่อง จัดไปครับ 512 บาท มาแถว 2 แถว 3 สวย 84คูณ10 จัดไปดิ 840 โอ้โห มาดิครับ ได้ตัวคูณนั้นเพื่อนนะ มารางวัลไม่กะเข้า 1,754 บาท เหลือ 9 รอบนะครับ เหลือ 9 รอบ จัดไป 4 บาทดอกนี้นะ เพื่อนๆสนใจนะครับ จะเล่นเว็บตรงดีๆแบบนี้ครับ เว็บเดียวที่ผมเล่นนี้ เข้ามาที่ลิงก์เลย ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป หรือจะกด @fox89a สมัครสมาชิกกันเข้ามานะครับ เขามีสูตรจาวิทด้วยนะ สูตรจาวิทสูตรคำนวณในการเล่นนะครับ ตัวช่วยในการเล่นสล็อตของเพื่อนๆนะเหลืออีก1รอบนะครับ รอบสุดท้ายเข้าเปล่าผมไม่มานะครับ เพื่อนๆสมัครใหม่แล้วนะครับผมไปขอรับสูตรฟรีจากทางแอดมินได้เลยนะ สูตรนี้เจ๋งนะครับ จาวิท2021 นะครับ 2022 ขออภัยนะครับ อัปเดตมาใหม่สดๆซิงๆนะครับใช้ไรกว่าเดิมแน่นอน ผมกดซื้ออีกรอบนั้นเพื่อนนะ ผมกดไม้ละ60นะครับผม bet 60นะไม้ 4,000 บาทนะครับ มาวายมาแถว2แถว3จัดไปครับแก้วกับคิวดอกนี้ติดมา696 บาทเหลือ8รอบนะครับผม8รอบ เหลือ7รอบครับ การพนันมันมีได้มีเสียนะ บวกนิดบวกหน่อยก็พอแล้วนะเพื่อนไม่ต้องโลภนะครับ นี่ผมซื้อรอบ3แล้วนี่ มาไง ว้าวหลายตาเกิน น่าจะพอแล้วนะครับฟรีในฟรีเปล่ามาดิโอ้โห เลยไปนิดเดียวนะเพื่อนๆนะ เลยไปนิดเดียวหยุดไม่หยุดนะครับ มา10เข้ามาดอกนี้วายมาแถว2แถว3ล็อกแล้ว โอ้ scatter มาดิลงมาอีกตัวหนึ่ง ไม่มานะครับแก้วเข้าดอกนี้ จัดไป 1,314 บาทยังมีให้ลุ้นฟรีเกมต่อนะมาหรือเปล่าไม่มานะครับจัดไป 1,356 บาทนะรางวัลก้อนโต มาดูยอดรวมนะครับ 2,625 บาทนั่นเพื่อนนะ ซื้อต่อนะเพื่อนนะ bet 100แม่งเลยนะ 7,500 บาท จัดไปครับผม ซื้อให้ยับนะสวยวายมาแถว2 3โอ้โหเข้ามาครึ่งแผงดอกนี้ 2,360 ดอกเดียวนะครับ ดอกเดียวนะยังเหลืออีก9รอบมา หน้าสั่นไหมล่ะวัยรุ่น มาวายมาแถว3ต่อดิแก้วมาครับผม260 บาท จัดไปครับ ติดไปอีก60 บาท เพื่อนๆท่านใดนะเข้ามาชมคลิปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับกดติดตามช่องด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับผม ช่องเฮียก้าวพาปั่นนะเพื่อนๆนะ มีเคล็ดลับอะไรบอกมาได้เลยนะที่ใต้คอมเมนต์นะครับผม มาดิฟรีในฟรีเปล่าฟรีในฟรี หยุด มาเฮ้ย ลง โอ้โหว้าวเลยนะครับ ไม่มาครับโอ้ยสวยดิโอ้โหฟรีในฟรีนะเพื่อนนะ ซื้อฟรีเกม bet 100ฟรีในฟรีเอาดิมาอีก12รอบจัดไปครับวายมาแถว2โอ้โหแต่ไม่ต่ออะไรวะเนี่ยมา10เข้ามาดอกนี้5 บาทโอ้โหลูกเคเข้ามาครับดอกนี้50 55 บาทนะครับ เหลือ9รอบโอ้โหมาดิดอกนี้เข้ามาหน่อย10คูณ6เป็น60โอ้โหไม่ต่อนะครับเหลืออีก8รอบนะ มาแล้ว10กับเคดอกนี้โอ้โหแล้ววายมาแถว2แถว3คูณ18จัดไปครับดอกนี้2,700โอ้โหสวยๆนะ จัดไปดิครับวัยรุ่นเหลือ7รอบนะโอ้โหมาอีกดิฟรีในฟรีอีกดิ มาอีกหรือเปล่ามาอีกเปล่า มาอีกเปล่ามาอีกเปล่า ไม่มาแล้วโอ้ยเห็นตูดนิดเดียวนะเกือบจะมาแล้วนะครับเพื่อนๆครับเหลืออีก4รอบนะครับผมค็อกเทลไนท์เอาเรื่องกันนะรอบนี้มาครับ J แถวบนครับผมต่อด้วย Q Y มาแถว2แถว3โอ้โหติดไปครึ่งกระดานดอกนี้160คูณ26ตัดไปครับ 4,000 กว่านะเพื่อน 4,175 บาทยังเหลืออีก2รอบหมุนนะครับโอ้โหหมดรอบนี้ ไปแล้วครับผมเห็นโอ้โห Y มาครึ่งกระดานเอาดิโอ้โหดอกนี้ติดมา 50,000 เอาครับผมหน้าสั่นไหมล่ะวัยรุ่น 57,940 บาทโอ้โหเอาดิวัยรุ่น โอ้โหเอาเรื่องว่ะ ไปแล้วครับ ขอตัวไปถอนเงินก่อนนะยอดรวม 68,145 บาทไปถอนเงินก่อนนะรอบนี้นะ